จะคลอดเมื่อไหร่หรือ
คิดว่าน่าจะเป็น อาทิตย์หน้าค่ะ
อ๋ออาทิตย์หน้าเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เป็นอะไรเหรอเจอกัน เจอกันเจอกันปวดท้องค่ะ
ปวดท้อง มีน้ำไหลเจอกันเจอกันนั่งเจอกันนั่ง นี่นะเจ้าคะอยู่ดีๆนะคุณหญิงแม่เนี่ยก็ต้องทำคลอดให้กับแม่แจกันดองเอาอย่างนี้ก่อนจะไปช่วยลุ้นนะคะอย่าลืมกดไลค์คนละ1ไลค์นะคะแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะว่าคุณหญิงแม่เนี่ยจะตามยายปริกทันหรือเปล่านะคะก่อนไปดูทายกันก่อนเลยว่า1ตามทัน2ตามไม่ทันนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
เฮ้ยเสียงคุณหญิงแม่ คุณหญิงแม่ครับ
เจ้าคะ คุณหญิงแม่เป็นไรเจ้าคะ
คุณหญิงแม่ คุณหญิงแม่เป็นไรครับ
อีเมียของแกนั่นแหละอีนางแจกันผีอะมันตัดขาแม่ เดี๋ยวแม่กลายเป็นคนขาด้วนไปเลย
ฮะ แล้ว
แล้วขาคุณหญิงแม่เป็นยังไงบ้าง
ขาคุณหญิงแม่เป็นไงบ้าง
ดูสิ
อะ
ก็ยังอยู่ดีนี่เจ้าคะ
เอ้า เมื่อกี้ เนี่ยมันยังตัดขาแม่อยู่เลย แล้วทำไม ยังอยู่ปกติ
หญิงแม่
คุณหญิงแม่ฝันไปหรือเปล่าเจ้าคะ
ขาคุณหญิงแม่ก็อยู่ครบทั้งสองขา
นั่นน่ะสิ
ไม่มีใครมาตัดขาคุณหญิงแม่ทั้งนั้นแหละครับ
แต่ก็นั่นแหละเห็นไหมนางแจกันผีเนี่ยมันยังตามมารังควานแม่ถึงในฝันเลยเนี่ย
คุณหญิงแม่คิดมากไปเองหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
นี่นะ มันถือมีดนะขึ้นมาอย่างนี้นะแล้วมันก็สับสับสับขาแม่เนี่ยเฮ้ยเอาไว้ไม่ได้นะเมียแกเนี่ยโอ้ย
คุณหญิงแม่
แต่นี่คุณหญิงแม่ฝันนะเจ้าคะไม่เป็นอะไรหรอกเจ้าค่ะ
ผมว่า ใช่ ผมว่าคุณหญิงแม่คิดมากแหละ
ไปไปไปหมดธุระแล้ว
ก็นึกว่าอะไร
เมื่อไหร่คุณหญิงแม่จะมองแจกันดองในแง่ดีบ้างเนาะ
นั่นสิค่ะ
นี่ มันต้องเป็นปีศาจแม่มดตามมารังควานถึงในฝันข้าเลยเหรอเนี่ย ดังแจกันผี ยี่ ลูกสะใภ้เลว โอ้ย ค่อยยังชั่ว ใจหายใจคว่ำ
โอ้ ท้องใหญ่ขึ้นมาทุกวันเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม ผ่านไป9 เดือนนี่เธอพูดไทยเก่งขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ ก็เพราะว่าฉันคุยกับคุณทุกวันไงคะ
อืม
ช่วงนี้ฉันพยายามฝึกพูดภาษาไทยเยอะๆ ลูกเราจะได้พูดไทยได้ไงคะ
อย่าลืมสอนเกาหลีให้ลูกด้วยล่ะรู้ไหม
ได้ค่ะ ฉันขอไปหาคุณแม่แป๊บหนึ่งนะคะ
ไปทำไมอ่ะ
อ้าว ของฝากจากเกาหลีไงคะ ที่ เราเลือกมาให้คุณแม่กันไงคะ
อ๋อเออพี่ลืมไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็ดีเหมือนกัน คุณแม่เฟื่องอ่ะ ก็ดีกับเธอเยอะขึ้นเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่มีเจ้าตัวน้อย ไปะปะ
อ่ะ
เอางั้นก็
คุณช่วยฉันหน่อยนะคะ
โอ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพี่ลุกก่อน
เออ
อ่ะค่อยๆนะโอ้ยแจกัน
โอ้ย
มาค่อยๆอ่ะโอ้ชึบ โอ้ ท้องโตนี่ลูกแฝดไหมเนี่ย
อย่าเลย
ไปไป
ขอบคุณค่ะ
มีความสุขกันจังเลยนะ <laughs> นางแตงกวาดอง อย่าหวังนะ ว่าแกท้องอ่ะ และแกจะได้ขึ้นหม้อแทนฉันอ่ะ คอยดูเถอะฉันจะเอาทุกอย่างคืนมา <laughs> ว่าแต่ทำไมฉันไม่ท้องสักทีเนี่ย <sighs> จะได้มีหลานให้คุณหญิงแม่
อะไรเหรอแจกัน
อืม
นี่นะคะคือมาม่าเกาหลีค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ เป็นของฝากจากเกาหลีนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสาหร่ายกับ งาค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ งา อันนี้ซอสนะคะ
แปลกเนอะ
chicken
ไก่
ไก่ค่ะไก่เผ็ด
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้
นะคะ
แปลกเนอะพูดถึง
อันนี้เป็นไก่เนาะ
แล้วไม่ต้องใช้หม้ออะไรเลยเหรอ
ไม่ต้องค่ะ
นี่มันเป็นอาหารคนจริงๆเนอะแม่แจกันดอง
ใช่ค่ะ
ไม่เห็นเคยเห็นหน้าค่าตาเลย
ลองชิมดูนะ
ไง
แต่
คะ
มันน่ากินมากๆเลยนะ
แหมปากก็ว่าแต่ตาก็มอง
นี่ค่ะ
กลิ่นน่ากินมากหอมมากๆเลย
ว้าว
คุณแม่ลองชิมดูนะคะ
คุณหญิงแม่เจ้าคะคุณหญิงแม่กล้าชิมเหรอเจ้าคะ
เออก็ลองดูอ่ะ
เป็นไงคุณแม่เฟื่อง โอ้ปากแดงเลยอ่ะ
เป็นไงบ้างครับคุณหญิงแม่
โอ้ยมันเผ็ดกว่าน้ำพริกบ้านเราอีก พ่อจัด
ลองชิมดูนะคะ
เผ็ดมาก
จริงเหรอ
เอาสิพ่อจัด ลองเลย
โอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนเกาหลีกินเผ็ดขนาดนี้
ใช่ค่ะ
พริกบ้านเราที่ว่าเผ็ดเนี่ยยังสู้ อันนี้ไม่ได้เลยนะ
มีเผ็ดกว่านี้อีกนะคะ
โอ้ เป็นไงพ่อจัด บัวคลี่ลอง
เอา
ไม่เจ้าค่ะคุณหญิงแม่
อะไรหรือ
ข้าไปได้ยินข่าวมา
ข่าวว่า
ว่าใครที่กินของแปลกบ่อยๆอ่ะจะเป็นโรคกุดเจ้าค่ะ
โรคกุดอะไร
โรคกุด
โรคกุด
โรคกุดคือโรคอะไรเหรอ
แขนกุดขากุดทุกอย่างกุดไงล่ะคะเจ้าหญิง
กินไปเมื่อกี้มันจะกุดไหมแจกันไม่ค่ะ
เนี่ยข้าก็ไม่รู้นะเจ้าค่ะว่าพี่พึกอะ
แต
อะไรกุดไปบ้าง
่
อะไรจะกุดไปบ้างหรือเปล่า
กุดอะไรล่ะผมยังอยู่ครบไม่กุด
ลองค่ะ
อ่ะ
สู้ค่ะ
กุด ไงล่ะ
เป็นไงบัวคลี่
ชินจาโมชิโซ
อร่อยใช่ไหมล่ะ อร่อยใช่ไหมล่ะ
สงบปากสงบคำกับเขาได้สักที
ปากแดงเลยกุดกดอะไรแม่ว่าไม่จริงหรอก
ร้อนไหมจ๊ะ
ข้าว่าก็งั้นๆแหละเจ้าค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อ่ะนวดนวด ดีดีดีเนี่ยแม่แจกันนะนวดน้ำหนักมือนะดี ดี ดีกว่ายายบัวคลี่อีกบัวคลี่มันผอมมือมันนะเป็นกระดูกเลยเนี่ย เอ๊ะว่าแต่จะคลอดเมื่อไหร่หรือ
คิดว่าน่าจะเป็น อาทิตย์หน้าค่ะ
อ๋ออาทิตย์หน้าเหรอ
ใช่ค่ะ
ดีฉันจะได้ไปบอกยายปริกไว้ก่อนว่า จะมีคลอดอาทิตย์หน้านะ อ่ะไปเหอะไปเหอะไปพักผ่อนเถอะท้องแก่แล้ว
งั้นจะขอตัวไปซักผ้าก่อนนะคะ
อ่ะ ไปเถอะไปเถอะ
อ๋อ
ไม่ต้องทำงานหนักนักนะท้องแก่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
ฮะ เป็นอะไรเหรอแจกัน
อ๋อ เจอกันเจอกันปวดท้องค่ะ
ปวดท้อง มีน้ำไหลแจกันแจกันนั่งค่อยๆนั่งค่อยๆนั่งโอ๊ยโอ๊ยค่อยๆนั่งลูกค่อยๆนั่งโอ๊ย ไหนบอกว่าจะคลอดอาทิตย์หน้าไงโอ๊ยใครอยู่แถวนั้นไหมเนี่ยแจกันจะคลอด จัด
แจกันดอง
แจกันจะคลอดแล้วทำไงดีไปตามยายปริก
ไปตามหมอตำแยพี่
ไปตามยายปริกหน่อยสิ ไปตามยายปริกโอ๊ยเอาไงดีล่ะ อ่ะเดี๋ยวเบ่งนะลูกอ่ะ
เบ่งเบ่ง
1 2 3เอาพัดพัดหนึ่งโอ๊ยนี่ฉันต้องมาทำคลอดเลยเหรอเนี่ย1 2 3แล้วยายปริกก็ยังไม่มาเอา1 2 3
ทำไม
โอ๊ยนี่มันลูกคนหรือลูกควายเนี่ยไม่ออกสักที
นี่
ยายบัวขี้ยายบัวขี้แกไปตามยายปิกกับเขาสิเมื่อไหร่จะมา ไปสิโอ้ยไปต้มน้ำก็ได้
มือไม่พายเอาเท้าราน้ำจริงเลย
หนึ่งสองสาม คลอดแล้วคลอดแล้วจะคลอดแล้วหนึ่งสองสาม โอ้ยไหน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 ขอย่าดูหน่อยสิ
ดูหน้าตาน่าเกลียดน่าชังมากเลยครับ
น่ารัก
ใช
มากๆเลยโอ้ยดูสิ
่
นี่ผิวดีดีเหมือนแจกันเลยดูสิเนี่ย
นี่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
เดี๋ยวนี้เรียกชื่อถูกแล้วนะ
ผู้ชายสิ เนี่ย
คุณหญิงแม่เจ้าคะ
ว่าไงหรือ
ข้าก็ว่าน่ารักดีนะเจ้าคะแต่ หน้าขาวอย่างกับควายเผือก
นี่
ไม่ข้าหมายถึงว่าก็น่ารักนี่เจ้าคะ
อืม
ฉันได้ยินอะไรควาย
เลือก น่าไม่ต้องมาสนใจหรอกจังกึม
น่ารักจริงๆดูสิพ่อจัด
เอ้ยแจกันดอง
นี่
ไม่พูดผิด ฉันผิด
นี่วันหลังพ่อจัด รีบมีลูกจะได้มาเล่นกับหลานได้เนี่ย อ่ะลองอุ้ม
เดี๋ยวเราก็มีแล้วเนาะ
เบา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 ๆจัด
จัดเอาละ น่ารักจริงๆน่าเกลียดน่าชังจริงๆ
นางแจกันดอก
บัวขี้
นี่เรียกชื่อฉันให้ดีๆหน่อยฉันบัวคลี่ไม่ใช่บัวขี้
บัวขี้
แล้วแกอย่าหวังนะว่าแกมีลูกแล้วอ่ะจะได้ทุกอย่างไปจากคุณหญิงแม่ ถ้าฉันกับพี่จัดมีลูก ฉันจะบอกแกไว้เลยว่าฉันจะทวงทุกอย่างคืนแล้วแกกับลูกจะกลายเป็นหมาตกกระป๋องแกจำคำฉันไว้เลย
โอ้
แล้วนั่นอะไรอ่ะ
เสียง เมียวเมียวเมียวค่ะ ว้า
ป้าหนู นี่พี่กำลังจะฝังลูกเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ข้าจะเอาเรื่องนี้ไปบอกคุณหญิงแม่